สบายดีพี่น้องมื้อสุกุสะคนมันนี้อ้นสิมาทำต้มพี่น้องสอบายมากรูดแล้วก็บมังเ่นลงนอกวัาชิคายพี่น้องคนอเกลไปนัวเด้อพี่นอ้องเด้ออ้นสิมาต้มปีกเป็ดเจนน้ำสดเด้อพี่น้องเด้อแล,ล้วกัเศษลาบหมูสุลูกินตอนเศร้านะพ่นอ้นอเบอรพี่น้องเครื่องสักตะวันนี่ฮะกระเล้วมื้อเศร้านี่เพื่อสิเล้วตากเครื่องเพื่ออยู่พี่น้อง เาขาก็เห็ดพอได้สดด้วยพี่น้องเด้อเอาอันลงติดเป็ดลงพี่น้องซอยน้องก็เอากันพี่น้องอาตอยอาตอยจากนอนบ่จักคะยังดอกอ่อนหวานพี่น้งนอง อยากนอนบ่เฮ้ยเนอยากนอนไม่เห็นกินอยู่ลูกจะสซอนซีดหมูวไว้ต้มปีกบบปเว็ดไว้พี่น้องสบายดีพี่น้องอู้สึมากคิกับเขาพี่น้องิเาทตจ้เสร็จลาบมเป็นต้มไปแล้ว 哇，好的。 จะทำนะกับข้าวพี่น้องซอยหนังเอาเป็นยังไงคือหองวากัากากนซอยหนังมาลงบน,นงานนอกขา ลูชกชายบวอิ่มนน,นี่กิมข่าว่ออะไรป้อนละข่าไต้อยหนตัต้มตีกเป็ดจต้มไมอเพื่อรา ខ្លាប់ពីរូវបាន់ពីរូវបា โตเี่ก็เหล็กยาวเลยแัดนอนเลยตัดเหล็กมานน้นี่ยเห็ุคลิปไปวานนี่กับพี่น้องติดลลยกับชิ์ไปสองเพลงเนาะแต่สองคลิปอยู่ไงติดลลยกับชิ์ไปสองคลิปว่านอ้อย มน่อตล่ะม,ม,ม,มีคนเอาหายเลย น้องบอน้นองไห้ออย่างแงี้ยังเอง,งโ <c oughs> น,นเปนเมียนแหงกเตะโอ้ยแพ้มันเป็นหยังเด้มันเจ็บทําบ่เนาะมันหายอย่ังเด้บักตัวปี๋เลย โอ้ยแพลอุ่นจะมาใส่ผักหอมลงพี่นอ้องนทุกเลยบร้อยทั้งพี่นาะต้มอาปีกเ็ดพี่นอ้องแล้วกะ็น้ำมันที่อุ่นลืบออกจากกันนั่นแหละจากหนังหมูแล้วพี่นอ้องอื คาบในหมอนี่มันเป็นคาบน้ำต้มเลยนะคุณโอนใส่น้ำแล้วต้มจนมันเปื่อยแล้วทำการขวารองผักเลยขวาน้ำปลากระเป็นมนัวอะไรก็ถือว่าเลยบางคนก็ใส่ประแดกรางคนไริใส่ปราแดกลากหมูกส่น้ำปลาใสน้ำปลากระแทกทุกการใส่ระแดกกระแทกคนละแบบเลยแล้วจะผูหมักหมักไก่หมักมัน ม right ันสุปแล้วิะแบ่งไว้พอดออโต้น้ำหนันี่ก็ะขัวเลยอ่ันนี้ก็สิมาทำการลากเลยจ้าลากเดมีเป็นนัวใส่แล้วเนาะใส่ต้นขัวครับทำป้าพี่น้องพี่จะสิใส่กราขัวโอนเห็ดบาร์ดลายประดายพร้อมิดช่องเมลูพี่น้องเลยกระบอบอล แต and and ่ชูบูเห็ดเพ็ดลายอุ่นสิกัดเอาพอญานน้องบอลจะกินเพ็ดมันบ่ได้เออก็เพื่อนมือเลยอ่าบิ๊ก ลาบหมูลาบหมูแล้วก็มีต้มปีเกเป็ดน้ำแน่ที่อ่อนเห็ดนะพี่น้องมันมีแต่ตลาดหมูหรอกมีต้มปีเกเป็ดน้ำลายเถ้ากัไปตลาดซืซ้อโครงไก่มาไหวเห็ดมกยินพี่น้องนำมาต้มโครงไก่อันถิบแน,พน่พี่น้องคือนี้แหละอ้นซื้อปีเกเป็ดมากนะ เห็ดต้มเค็มแม่เห็ดต้มเนี่ยย่างได้พี่น้องเอาผิดเวทไปย่างอีกอ่ไปกินหลายคาบนี่ใส่ปักเสริมลงใส่ปักเสริมลงหมกม้าหอมร้มมมน เสร็จแล้วมัใน,นี้พร้อมเสิร์ฟจ้ามัใน,นี้ลาบหมูต้มปีกเป็ดพี่เล่ามาดูต้มปีกเป็ดเนาสวัสดีโอ้พี่นาา้องอุ่นลืมเลยพี่น้เล่าุ่นลืมยังลืมตัวนี้จ้ะลืมหนังหมูจ้ะใส่หนังหมูป ลืมใส่หนังหมูเถอะแล้วบางอร่อยอร่อยเซอรแซบบเซอร แล้วพร้อมเสิร์ฟพ,พี่น้องลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พอกับคลิปหน้าจ้าสามเมนูเราพี่น้งงอ,นองตัวปิดผมหงายใส่เลยตัวปิดตัวปิดจุดตัวอิมาอายตัวพายพายพายวะพา,าวะ โอ้พี่น้องลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ่อับคลิปหนาจ้าจสบายดีเลยบายเอ้า